กันถึงเรื่องเกี่ยวกับว่า แรกๆก็คือว่าม้าลายเนี่ยมันมาได้ยังไง
ครับ
ทำไมอยู่ดีม้าลายกลายเป็น เครื่องเซ่นไหว้
ครับ
ปกติเครื่องเซ่นไหว้ของเรามันก็จะเป็นหมูเป็นไก่เป็น ม้าเป็นช้างเป็นอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันเป็นม้าลาย แล้วโดยปกติแล้วม้าลายมันไม่ได้ใช้สำหรับกิจกรรมอย่างอื่นนอกจากเป็นอาหารของสัตว์ใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นฐานะของม้าลายก็คือแค่เป็นเหยื่อเท่านั้นเอง
อืม
แต่ตอนนี้ม้าลายก็กลับมาเป็นเหยื่อ ของเทพเจ้า ในบ้านเรา นะ แล้วมันก็เลื่อยเปื่อยไปจนกระทั่งไปถึงเรื่องว่าจริงๆไอ้สินบนพวกนี้เนี่ย นอกเหนือจากเราจะติดสินบนเทพเจ้าแล้วนะเรายังติดสินบนตำรวจนะติดสินบน ที่ดินติดสินบน ตรวจคนเข้าเมืองติดสินบนนั่นติดสินบนนี่แล้วก็งานจ่ายส่วยจ่ายสินบนนี่มันเป็นเหมือนหนึ่งเรื่องธรรมดาในสังคมไทย
ครับ
ที่ใครๆก็ทำกัน
อืม
เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะอันนี้มันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า มันจะมีรากฐานทางวัฒนธรรมจากไอ้ตัวนี้หรือเปล่า
อืม
มันก็เลยทำให้ผูกโยง นะเรื่องของม้าลายเข้ามา ถึงเรื่องคอร์รัปชันในวงการราชการไทย
อืม
แต่อย่างไรก็ตามพอเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่านั้นเราก็เพียงแค่ว่า ในระยะเวลานี้สังคมไทยกำลังตื่นตัวในเรื่องการปราบคอร์รัปชัน เพราะฉะนั้นประเด็นของเราประเด็นของม้าลายก็น่าจะเป็นตัวแทน ของเหยื่อ ที่ ก็เหมือนประชาชนทั่วไปที่เป็นเหยื่อของสินบนต่างๆแต่ทีนี้พอไปถึงโปแลนด์ไอ้ฐานะทางความเป็นเหยื่อของม้าลาย มันก็ยังอยู่ เพราะว่าคนในยุโรปเขามองเห็นม้าลายนี่ก็เป็นตัวแทนของคนที่ ถูกเอาเปรียบคนที่
อืม
ถูกทำร้ายนะก็คือเหยื่อนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นเวลาม้าลายไปเดินในเมืองคนขาวเนี่ย
อืม
มันเหมือนในการพูดถึงเรื่องทาสน่าตื่นเต้นอยู่นะที่อยู่ดีๆมีคน
อืม
เอเชียตัวเล็กๆนะ 4-5 คน แล้วไปเดินอยู่ในเมืองคนขาวแล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนผิวดำ นะ
อืม
คือคิดว่าถ้าเป็นคนดำนะคนจากแอฟริกาหรือกลุ่มศิลปินจากแอฟริกาทำมันอาจจะแรงกว่านี้ มันอาจจะปะทะแรงกว่านี้
อืม
พอกลับมาจากโปแลนด์เราก็จะเปิดตัวโครงการเพราะเราคิดว่าถ้าทำโครงการเป็นกลุ่มแบบนี้แล้วก็เรามองดูว่าการทำงานของเรามันอาจ จะออกไปในที่สาธารณะ มากขึ้น นะเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะทำเฉยๆโดยที่ ไม่ได้สื่อสาร กับสาธารณะมันก็อาจจะทำให้เขาไม่เข้าใจแล้วการสื่อสารเป็นครั้งๆมันก็ไม่ได้รับการบันทึก
อืม
อันนี้ถ้าเรา ค่อยๆทำไปแล้วก็ค่อยๆบันทึกไป มันก็อาจจะทำให้ตัวโปรเจกต์มันเป็นกอบเป็นกำขึ้นนะ ในกลุ่มเราก็คุยกันเหมือนกัน
ครับ
ว่า จะขยายสมาชิกหรือเปล่า
อืม
ถ้ามีคนสนใจจะเข้ามาร่วม เราก็อยากจะขยายอยู่ แต่คิดว่าในช่วงเวลานี้มันกลุ่มมันยัง เราต้องเข้าใจกับการทำงานแบบกลุ่ม ซะก่อน เพราะว่าที่ผ่านมาพวกเราก็ทำงานกันเดี่ยวๆนะเราไม่เคยทำงานในลักษณะเป็นกลุ่ม มันอาจจะมีลักษณะแบบองค์กรเช่นแบบเอเชียโทเปียหรือเช่นแบบ องค์กรศิลปะเพื่อชุมชนอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งเป็นลักษณะขององค์กรแต่ไม่ได้เป็นลักษณะของกลุ่มศิลปินที่จะทำงาน ศิลปะ ในรูปแบบของกลุ่ม เพราะฉะนั้นมันต้องทำความเข้าใจกับมันก่อน นะว่ามันจะมีข้อจำกัดอะไรมันจะมี เราจะมีกฎมีเกณฑ์เราจะ มีวิธีการทำงานกันยังไง นะในขณะเดียวกันไอ้พวกเราเองก็เพิ่งว่าไปแล้วก็เพิ่งทำมาครั้งเดียว ใช่ไหมที่โปแลนด์ในเมืองไทยเราก็ยังไม่ได้ทำ
อืม ที่ ยังไม่ได้ครับ
แต่ตอนนี้เสื้อยืดเราก็ ก็กระจายไปเยอะนะ มีคนสนับสนุนเราโดยการซื้อเสื้อยืดของเรา พอเขาซื้อไปเขาก็ใส่เวลาเรามีงาน ม้าลายเขาก็ใส่มันก็เหมือนหนึ่งเป็น อะไรเป็นการประกาศ เข้าร่วมประกาศเห็นด้วยประกาศสนับสนุนแต่อยู่ในฐานะของผู้สนับสนุนอยู่ก่อนนะ ทำไมต้องเป็นม้าลาย เพราะฉะนั้นมันเหมือนว่าม้าลายเป็นตัวเป็นเจ้าของของขาวดำ
อืม
แล้วขาวดำมันก็มีอะไรในเชิงปรัชญาในเชิงแนวคิดใช่ไหมมันก็มีความหมาย ของมันในบาหลี ความคิดของบาหลีสัญลักษณ์ทางศาสนาที่สำคัญของเขาคือขาวดำ
อืม
มันจะมีผ้าคล้ายผ้าขาวม้าที่เขาเอาไปพันต้นไม้เอาไปพันศาลเจ้าเอาไปพันอะไรมันจะเป็นขาวกับดำเป็นตาหมากรุกขาวกับดำซึ่งมันก็เหมือนหนึ่งหยินหยาง
อื ม อ๋อ
มันก็จะมีวันที่ 22 กันยา นะฮะ ที่เราถือว่าเป็นวันที่ เวลากลางวันและกลางคืนเนี่ยมันเท่ากัน ซึ่ง เขาเรียกว่าวัน ภาษาอังกฤษเขาเรียกวัน equinox นะเป็น autumn equinox เพราะว่า ไอ้ September หรือกันยาเนี่ยมันเป็น autumn แล้วนะมันพ้นหน้าร้อนไปละ
อืม
แล้วก็ มันจะมีอีกครั้งหนึ่งก็คือเดือน Spring Equinox ก็คือเดือนมีนา แต่ว่าไอ้วัน Autumn Equinox เนี่ย 22 กันยาเนี่ย ศิลปิน 30 ประเทศเขานัดกัน ที่จะ ทำงานร่วมกัน ในนามของกลุ่มนะฮะ เวลา คาดว่าจะให้เวลามันใกล้เคียงกันคือเวลาประมาณเที่ยง นะฮะ
อืม
ทีนี้เราก็เลยมาวางแผนกันว่า เรา ก็อยากจะทำคือถ้าเริ่มจากเที่ยงเนี่ยมันก็จะไปเสร็จเอาบ่ายมันก็จะร้อนเราก็เริ่มจากเช้าให้มันไปเสร็จเอาเที่ยง นะพอร้อนเราก็หยุด แต่พอดีก็ มีแกลเลอรี่ ที่สะพานควายซึ่งเป็นแกลเลอรี่ใหม่ชื่อ สะพานชื่อ Buffalo Bridge Gallery
อืม
เขาสนใจในโปรเจกต์ของเราเราก็เลยคิดว่าโอเคไหนๆก็ ไหนๆละนะก็เลยคิดว่าวันนั้นก็จะเป็นวันเปิดนิทรรศการ ครั้งแรกของ Zebra Project ด้วย นะซึ่งก็จะเป็นพวก installation เป็นพวก photo พวกอะไรที่เกี่ยวกับโปรเจกต์ของเรารวมถึงวิดีโออะไรต่ออะไรหลายอย่าง ก็ถือว่าวันที่ 22 เป็นวัน action นะเริ่มต้นวัน action ที่เราจะทำในประเทศไทย
อืม
ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นก็ทำไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวสักวันมันเบื่อมันคงเลิกไปเอง <laughs> หรือไม่มันอาจจะต้องอยู่ยาวไปถึง5 ปีในช่วงของการปฏิรูปก็ได้